สวัสดีค่ะ พี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะอยากจะพามาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องเห็นเครื่องเน้นๆจุกๆเลยค่ะ พี่น้องนะคะสภาพมาเฮ็ดหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ พี่น้องซุปก็แล้วแกงก็แล้วนะคะก็เลยจะมาหมกหม้ออีกคือเก่าค่ะนะคะหน่อไม้ยายต้มแล้วเรียบร้อยหั่นนะคะให้มันฝอยแหน่หน่อยนึงค่ะ มันสะดวกในการกินนะคะ เครื่องแกงนะคะ พี่น้องก็จะมีตะไคร้ค่ะหอมแดงกระเทียมนะคะพริกสดค่ะ พี่น้องแค่นั้นนะคะนะคะ อันนี้ก็คือข้าวเบื่อค่ะ พี่น้องข้าวเหนียวแช่น้ำไว้นะคะเดี๋ยวก็จะเอามาโขลกนะคะ แต่ว่าสิบ่ใส่เบิดนี่นะคะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นเลือกๆหลายเกินไปค่ะใบแมงลักค่ะบักพริกโดดหมูสามชั้นแล้วก็บักเขือพวงค่ะ พี่น้องนะคะพอดีมันมีบักเขือพวงอยู่ในสวนนะคะไปเก็บใบแมงลักก็เลย เก็บมานำค่ะมาใส่นำพอเป็นผักเป็นหยังพอได้กินนะคะพี่น้องนะคะก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวจะโขลกพริกก่อนค่ะใส่เกลือลงจักหน่อยหนึ่งก่อนพอให้โขลกละเอียดค่ะพี่น้องนะคะโคกก็น้อยหน่อยโคกหินนะคะพี่น้องเย้าเลยอยากได้โคกใหญ่กว่านี้แน่นะคะใส่เครื่องแกงหลายๆก็ตำยากเอาละค่ะพี่น้องเย้าตำพอละเอียดก่อนค่ะเดี๋ยวจะใส่ข้าวเบื่อลงไปนำนะคะแล้วก็ยังมีน้ำยะนางนำด้วยค่ะพี่น้องเย้าบ่ได้บอกนะคะตั้งอยู่ในเตาคุณค่ะนะคะนี่ค่ะข้าวเบื่อจะจะใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะตำไปในกันเลยสมัยก่อนเนี่ยเย้าบ่ฮู้ค่ะพี่น้องนะคะจะตำเครื่องแกงต่างหากนะคะตำข้าวเบื่อต่างหากค่ะแต่ว่าเย้าคิดว่าจังใดก็ใส่หม้อเดียวกันอยู่นะคะตำไปพร้อมกันเลยค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเย้าตำให้ละเอียดจะข้าวนึงค่ะเดี๋ยวจะพามาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปจ้าเอาละค่ะพี่น้องหลังจากเย้าตำข้าวเบื่อนะคะตำเครื่องแกงจนเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะอันนี้คือน้ำยะนางที่เย้าปั่นไว้นะคะพี่น้องนะคะจะใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะนะคะตามด้วยหมูค่ะใส่ลงไปเลยสามชั้นมันๆค่ะสำหรับคนอ้วนๆคือเย้าเลยค่ะพี่น้องมักหลายมักคักค่ะนะคะนะคะจากนั้นค่ะเย้าก็จะใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะนะคะพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนะคะข้าวเบื่อเย้าเด้อค่ะบ่แหลกดีได้พี่น้องนะคะพี่น้องสังเกตเบิ่งได้ยะให้เบิ่งนี่ค่ะสิเป็นเม็ดขาวๆสิบ่ทันได้แหลกดีปานใดค่ะเพราะว่าเย้าบ่อยากให้มันแหลกแห้งเกินไปมันจะเป็นคือแป้งเปียกนะคะถ้ามีเม็ดแน่นิดนึงเฮาอุ่นไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องมันก็จะ ค่อยๆบานออกเองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเยาก็เลยจะบ่ใส่แบบว่า คือแป้งข้าวเหนียวจั่งซั้นนะคะบ่เอานะคะ บางคนนะคะ พี่น้องเพิ่นเฮ็ดนะคะ เพิ่นหาข้าวเบือบ่ได้นะคะ ก็เอาแป้งข้าวเหนียวนี่ล่ะค่ะละลายนะคะ เวลาแกงหน่อไม้แกงเปอะแกงยอดบักพร้าวนะคะเยาเคยซื้อมากินนะคะ พี่น้องนะคะ ก็จะรู้เลยค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พี่น้องรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งค่ะนะคะ ช่วงที่ใส่ลงไปทั้งหมูทั้งเครื่องแกงทั้งหน่อไม้นะคะเยาก็สิบ่ทันได้คนนะคะรอให้น้ำเดือดน้ำยะนางเราเดือดจักพักหนึ่งแล้วค่อยสิคนนะคะ พี่น้องนะคะแล้วค่อยสิหาฝามาปิดนะคะ นี่ก็คือเฮ็ดง่ายๆหมกหม้อง่ายๆสไตล์เยาค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ พี่น้องนะคะเยาจะคนนิดนึงค่ะ ทีนี้ นี่แหละค่ะ พี่น้อง ป๊าดเป็นตาแซ่บคักค่ะนะคะ จากนั้นค่ะเยาก็จะปรุงรสไปเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ พี่น้องอย่าใส่หลายเด้อค่ะ พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเราสิหมกไปเรื่อยๆจนมันแห้งนะคะ มันสิเค็มนะคะ เพราะฉะนั้นใส่อ่อนๆไว้ก่อน แต่ว่าถ้าบ่ใส่ซะเลยก็บ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันสิบ่มีรสชาติเวลาที่เราเคี่ยวนะคะ หรือว่าหมกไปเรื่อยๆค่ะ น้ำปลาร้านะคะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพี เอาล่ะ ส่วนบักเขือพวงนะคะ กับบักพริกนะคะ พี่น้องจะใส่หลังสุดนะคะ พี่น้องค่อยตามด้วยใบแมงลักนะคะ เพราะว่าให้หมูเราสุกก่อนให้น้ำมันงวดลงจะคราวหนึ่งก่อนค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันต่ออีกรอบนึงค่ะ พี่น้องนะคะพอหมูกับหน่อไม้เริ่มสุกค่ะนะคะ เมื่อกี้เยาเติมน้ำไปนะคะเยาลืมเปิดคลิปให้เบิ่งนะคะเยาก็บอกตรงๆว่าเยาเติมน้ำนะคะ เดี๋ยวเยาชิมหน่อไม้ก่อนสักหน่อยนึง อืมหน่อไม้อ่อนแห้งค่ะ ใส่น้ำปลาร้าอีกนิดหน่อยนึงค่ะ เพิ่มความนัว ผู้ใดมักชูรสนะคะ ใส่ได้ตามใจเลยค่ะนะคะ มักความนัวอีกก็ใส่ได้อีกค่ะนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่บักเขือพวงค่ะนะคะ ตามด้วยบักพริกโดด เพราะว่าเยาเป็นคนกินเผ็ดนะคะ ส่วนใบแมงลักนะคะ พี่น้องได้ที่แล้วเรียบร้อยเยาสิปิดท้ายนะคะ พี่น้องนะคะ ซึ่งเยาอาจจะบ่ได้ใส่ให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าใบแมงลักบ่มีหยังยุ่งยากค่ะ ถ้าบักเขือพวงสุกแล้วก็ให้น้ำแห้งลงอีกจักหน่อยนึงนะคะก็ใส่ใบแมงลักข้นๆนะคะ เอาขึ้นนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะเฮ็ดง่ายสไตล์เยาค่ะ พี่น้องนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเยาหมกอีกจักหน่อยนึงค่ะ ให้น้ำงวดลงอีกจักนิดนึงค่ะเดี๋ยวปิดท้ายใบแมงลักเดี๋ยวยกออกจากเตาให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะ พี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ พี่น้องจะเป็นเมนูที่เยาโปรดปรานเลยค่ะ หมกหม้อหน่อไม้ค่ะพี่น้องใส่หมูสามชั้นค่ะ ใส่ใบแมงลักหอมๆนะคะ พี่น้องอย่าเพิ่มมะเขือพวงแล้วก็บักพริกโดดลงไปอีกแหน่นิดนึงค่ะ เพราะว่าเหย้าเป็นคนกินเผ็ดนะคะ หน่อไม้เคียนอ่อนๆค่ะพี่น้องนะคะล้างน้ำออกหรือว่าผู้ใดบ่ชอบกินของเขานะคะก็ไปต้มน้ำออกจากน้ำหนึ่งก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะแซ่บค่ะพี่น้องกับหมูสามชั้นมันๆนะคะโอ้ยสำหรับเหย้านี่คือ เอาอีหยังมาแลกก็บ่ยอมค่ะพี่น้องนะคะ ขอให้เป็นข้าวเหนียวกระติบใหญ่ๆค่ะพี่น้องคุยคำใหญ่ๆนะคะมื้อนี้เหย้าใส่ข้าวเบื่อหลายเติบอยู่ค่ะพี่น้องนะคะก็เลยจะเป็นแบบเปียกๆแหน่แต่ว่าข้าวเบื่อของเหย้าเหย้าสิบ่ตำแหลกนะคะ พี่น้องเพราะว่า มันจะเป็นคือแป้งเปียกเลยค่ะถ้าตำแหลกเกินไปนะคะสำหรับเหย้านะคะ ผู้ใดชอบแหลกๆก็สามารถเฮ็ดได้ตามใจเราเลยค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ มาค่ะพายกระติกข้าวใหญ่มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ พี่น้องหอมๆยั่วๆจ้า